ชุด ไม่ใช่เหรอะ <laughs> อ่ะรอยสักแห่งความทรงจำของเอิร์นวัดใหญ่นะเอารอยสักแรกก่อนเลยดีกว่า
นี่ครับจะเป็นปลาซึ่งมันเก่าแล้วมัน
โอ้ยปลากับพัด
มันเก่ามัน
ใช่ไหมฮะอันนี้แทงที่ไหนครับ
ดันสี่ปีสี่สอง
อืมรอบแรกเลย
แต่ผมก็อนุรักษ์มันไว้นะผมว่าไม่ไม่ปรับไม่เปลี่ยนมันนะปล่อยมันนะ
ก็คือเป็นความทรงจำไปเลยใช่ไหมฮะอ่ะแล้วหลังจากนั้น
ใช่มันมัน หลังจากนั้นก็
ลามไปไหนฮะ
มานี่เก่า
มังกรโอ้โหแล้วก็อันนี้เนี่ยอะไรนะเขาเรียกเก๋งจีนเก๋งจีนอันนี้แทงที่ไหนครับ
เก๋งเก๋ง อันนี้จะเป็นประตูชัย
ประตูชัย
ครับผม
อืม
ประตูชัย
นี่นะหัวมังกรอยู่ไหนฮะหัวมังกร
นี่มัน
อ๋อนี่หัวมังกรอยู่นี่อ่ะแล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็มา
อ่ะ ไอ้นี่นี่อันนี้เลยดีกว่าไล่มาเลยดีกว่าอ่ะแล้วแล้วอันนี้ฮะท่อนแขนแข้งแขนแขนซ้าย
ท่อน แขนซ้ายนี่จะเป็นเขาพริกที่เขาพริก
อันนี้เป็นรูปนะฮะ
ก็เป็นพระยูไล
พระยูไล
ครับผม
ที่เขาพริก
เขาพริก
อืมอ่ะรอบแขน